โห มีแมวติดบั๊กด้วย เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย Pineapple แมวลายส้มตัวนี้ดูภายนอกก็เหมือนแมวทั่วไป แต่เจ้าของกลับพบว่ามันมี single core processor อยู่ในหัว มันสามารถทำงานได้ดีตราบใดที่โฟกัสแค่สิ่งเดียว แต่ถ้ามีอะไรมากระตุ้นพร้อมกันเมื่อไหร่ ระบบจะล่มทันที เจ้าของลองทดสอบโดยยกนิ้วเดียวต่อหน้ามัน Pineapple จ้องตามได้อย่างดี แต่พอเพิ่มเป็น2นิ้วเท่านั้นแหละ แมวตัวนี้กลับค้างไปดื้อๆไม่ขยับ ไม่ตอบสนอง เหมือนกำลังโหลดข้อมูลไม่ทัน แล้วรู้ไหมคะ ในช่วงเวลาที่มันแฮงก์นี่แหละ เจ้าของสามารถตัดเล็บให้มันได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องจับล็อก ไม่ต้องกล่อม มันแค่นั่งนิ่งๆ เหมือนหุ่นยนต์ที่ปิดระบบไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเจ้าของแตะที่หลังของมัน พร้อมกับใช้มืออีกข้างอยู่ด้านหน้า Pineapple จะเข้าสู่โหมดรีเซ็ต หางเริ่มสะบัดเหมือนกำลังพยายามบูตระบบใหม่ และบางครั้งตอนเลียขน ถ้าเจ้าของยื่นมือเข้าไปใกล้ มันจะเลียมือเจ้าของไปด้วย เหมือนว่านั่นเป็นขนของตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์บอกว่า แมวบางตัวอาจมีระบบประมวลผลที่รับข้อมูลได้ทีละอย่าง การกระตุ้นพร้อมกันมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการโอเวอร์โหลดได้ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน